สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาเรียนรู้ภาษาไทยไปกับห้องเรียนครูปุ๊กนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกลอนแปดนะคะกลอนแปดอีกเรื่องหนึ่งว่ากลอนสุภาพนะคะเป็นบทร้อยกรองที่สามารถสื่อสารนะคะได้ดีนะคะโดยเราจะพบครั้งแรกในกลบทซีรีส์วิบูลย์กิติในสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งผู้ที่ทำให้นะคะกลอนแปดรุ่งเรืองคือท่านสุนทรภู่ ดังนั้นท่านสุนทรภู่จึงถือเป็นบิดาของกลอนแปดนะคะ ต่อไปเรามาดูแผนผังกลอนแปดกันนะคะ กลอนแปดนะคะ1บทจะมี4วรรคนะคะ4วรรควรรคหนึ่งก็จะมี7ถึง9คำแต่นิยม8คำนะคะ1วรรคก็จะมี1บทจะมี4วรรคนะคะหรือ2บาทนะคะ แต่ละวรรคเรามาดูว่าแต่ละวรรคเรียกว่าอะไรนะคะวรรคแรกเรียกวรรคสดับ วรรคที่2เรียกวรรครับวรรคที่3เรียกวรรครองและวรรคที่4เรียกวรรคส่งนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะวิธีการนะคะสัมผัสบังคับนะคะคำสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคสดับนะคะสัมผัสกับคำที่3หรือ5ของวรรครับ คำสุดท้ายของวรรครับนะคะสัมผัสคำสุดท้ายของวรรครอง และคำสุดท้ายของวรรครองสัมผัสคำที่3หรือคำที่5ของวรรคส่งนะคะ อันนี้คือเรียกว่าสัมผัสนอก และจะมีสัมผัสอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าสัมผัสระหว่างบท นั่นก็คือคำสุดท้ายของวรรคส่งนะคะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรครับของบทถัดไปนะคะ ในการที่นะคะในการแต่งกลอนแปดนั้นนะคะ นอกจากสัมผัสนอกคือสัมผัสบังคับที่นักเรียนต้องนะคะต้องมีนะคะนี่ใช่บังคับแต่สัมผัสในคือสัมผัสที่อยู่ในวรรคเดียวกันสัมผัสแบบนั้นจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้ามีก็จะทำให้กลอนดูไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะจะทำให้กลอนนั้นไพเราะมากยิ่งขึ้นสัมผัสในสัมผัสได้ทั้งสระนะคะและตัวอักษร นะคะ เช่นนะคะการสัมผัสกับกินอย่างนี้ก็ได้นะคะตัวอักษรเหมือนกันนะคะขานสัมผัสกับมารอันนี้คือสัมผัสสระนะคะแต่สัมผัสนอกสัมผัสได้แค่สระอย่างเดียวนะคะ ต่อไปเรามาดูเสียงท้ายวรรคนะคะเสียงท้ายวรรคสำคัญมากจะมีกลอนบทหนึ่งที่บอกว่า วรรคแรกใช้ทุกเสียงแต่ควรเลี่ยงเสียงสามัญ วรรคสองนั้นสำคัญห้ามสามัญและเสียงตรี เอกโทจัตวาอย่าลงวรรค3และ4จดจำไว้ให้ดีกลอน8มีกฎเกณฑ์เอ่ยอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนต้องท่องไว้เลยว่าถ้าเสียงท้ายวรรคผิดก็คือผิดเลยนะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วนะคะดังนั้นเรามาดูนะคะการอ่านกลอน8กลอน8นะคะวิธีการอ่านก็คือแบ่งนะคะถ้ามี8คำก็จะอ่านแบบ3 2 3แต่ถ้ามี9คำก็จะอ่านแบบ3 3 3นะคะนักเรียนต้องไปเรียนรู้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจนะคะให้นักเรียนดูในหนังสือเรียนตัวเองประกอบนะคะแล้วสำหรับงานวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะแต่งกลอน8แต่งกลอน8คนละ2บทนะคะเกี่ยวกับนะคะเกี่ยวกับ ใครก็ได้บุคคลที่นักเรียนชื่นชอบนะคะจะเป็นเพื่อนจะเป็นแฟนแฟนก็ได้จะเป็นไอดอลนะคะจะเป็นดาราได้หมดเลยเป็นคุณพ่อคุณแม่ได้หมดเลยนะคะ ให้แต่งเขียนชื่อเรื่องเองแต่งชื่อเรื่องเองอาจจะเป็นเพื่อนรักของฉัน ใครล่ะนะคะ หรือจะเป็นไอดอลของฉันหรือจะเป็น คนโปรดของฉันได้หมดเลยนะคะ แล้วกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ